สวัสดีครับ พวกผมกลุ่มลากเทาจะมาท่องบทอ่านประเภทร้อยกรองกาพย์เห่เรือตอนแห่ชม เรือกระบวน มีสมาชิกดังนี้ หนึ่งนายวัชรพลจูเนียร์ สองนายภัทรพลสมใจ สามกับผมนะนายอภิสิทธิ์สมานฉันท์นะ
ฟ้าเสด็จประเวศราวชลาลัย ทรงรัตนวิมานชัยกิ่งแก้ว พำพรพวกคนไกล แหนแห่ เรือกระบวนต้นแถวเพื่อสิงพายทอง พาเสด็จโดยแดดชน ทรงเรือต้น งามเฉิดฉาย กิ่งแก้วแพรวพันลายพายอ่อนเยาว์จับงามงอน นาวาแน่นเป็นขนาด ล้วนลูกสัตว์แสนยากร เรือหิว หิวทงซ้อนสาครหลังพลันคลื่นคลอง เรือพุทธ ยุทธนาหิว ริ้วลอยมา พาพันพยอง พลพายกายพายพอง หมู่ร้องเฮ ผู้เฮมา สมรมุก มุกสีดานเทียงพิมานพานเมฆา ม่านกลองทองรจนา หลังคาแดงแย่งมังกร สมชัยไกลกาบแก้วแสงแวววับจับสาคร เรียบเรียงเคียงคู่จร ดังล่อนฟ้ามาแดงดิน สุวรรณหงส์ทรงผู้ห้อย งามสดชอบ ลอยลันสิง เพียงหงทรงหงยิน ดินลาดเลื่อนเตือนตาชม เรือชัยไวว่องวิ่ง รวดเร็วจริง ยิ่งงามลง เสียงเสา เราระดม หงไทย เดินคู่กัน
ขอบคุณครับ
ครับ